ห้องดั่งประสงค์นี้ตั้งใจให้พื้นที่นี้ค่อนข้างยืดหยุ่น สมมตินึกภาพแฟนเราอยู่ข้างนอกรดน้ำต้นไม้อยู่ แล้วมองเข้ามาเห็นเรากำลังบดกาแฟอยู่ แล้วแฟนรู้สึกมุมนี้สวย อาจจะหยิบกล้องขึ้นมาถ่าย สร้างบรรยากาศที่ดีในครอบครัวได้ สเปซสำหรับทำอะไรใหม่ๆในบ้านมันต้องเป็นอะไรที่เราชอบเนาะ ตัวผมเองผมชอบทานกาแฟทานเครื่องดื่ม เปิดตู้เย็นมาทำเป็นดริงก์หนึ่งอัน แล้วก็อยู่ในห้องนี้ได้ค่อนวัน เพราะฉะนั้นผมเลยอยากทำห้องหนึ่งห้องที่มันเป็นจุดเชื่อมระหว่างกลาง ผมอยากได้พื้นที่เนี่ยฮะเป็นพื้นที่ที่แบบแชร์ลิงกันระหว่างเราเพื่อนครอบครัว
นี่ก็คือห้องที่พี่โตแต่งเรียบร้อยแล้วภายในเวลา สอง อาทิตย์นะครับ Beat and Beans
จริงๆชอบห้องนี้มาก ห้องเนี้ย Beat and Beans เนี่ยเหมาะสำหรับคุณพ่อคุณลูกฟังเพลงด้วยกัน คุณแม่คุณลูกสาวสอนทำเบเกอรี่
อ่า
อ่าหรือแม้กระทั่งเพื่อนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาเห็นเลสปาร์ตี้แบบ <laughs> มีปาร์ตี้หรือเปล่าแจมด้วยได้ไหม
อีกอย่างหนึ่งคือตำแหน่งของห้องนี้เนี่ยอยู่ติดกับสวนเลยครับ
ครับ
มันก็มีเรื่องของความสัมพันธ์ของกิจกรรมที่หลากหลายของคนในบ้านด้วยใช่ไหมครับพี่สมมุติคุณพ่อทำกาแฟปุ๊บคุณแม่อยู่ข้างนอกลูกก็สามารถไปวิ่งแถวนี้ได้แล้วก็กลับมาอยู่ในห้องนี้อย่างนี้ได้ด้วยนะครับ
ครับ ใช่ เพิ่ม activity ในครอบครัวได้ด้วยครับ
ครับผม พอมีเพลงดีๆเพราะๆนี่มันช่วยเรื่องบรรยากาศเยอะมากเลยนะครับ
ครับ เวลาเราต้องการ moment พิเศษ ตื่นเช้าๆ กินกาแฟสักแก้ว เปิดแจ๊สยุคสงครามโลกดังๆ <laughs> โดยไม่รบกวนคนที่นอนอยู่ ผนังนี้ก็จะทำงานอีกครั้งหนึ่งในการช่วยซับเสียง มันสามารถเด้งองศาเสียงให้มันจบในห้องนี้ได้ สิ่งที่อยากให้เอาทุกคนได้ inspiration นี้เราไปใช้ก็คือให้วิ่งตรงไปที่ประสบการณ์แต่ละคนว่าอยากได้ห้องทำอะไร แล้วก็เอาสิ่งนั้นออกมาทำเป็นดีไซน์ ห้องนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างเล็กๆครับ ถ้าวันนึงเราอยากแบบเปลี่ยนเป็นห้องอะไรอย่างอื่น ก็สามารถเอาตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นได้หมดเลยครับ